เจ้าหญิงแมรี่กับเจ้าชายบนหลังม้าขาว กาลครั้งหนึ่งในอาณาจักรอันไกลโพ้น มีเจ้าหญิงชื่อแมรี่ นางงดงามและฉลาดเฉลียว แต่มีคำทำนายว่าชีวิตของนางจะไม่สมหวังในความรัก จนกว่าจะได้พบเจ้าชายบนหลังม้าขาว
แมรี่ลูกพ่อ เจ้าต้องแต่งงานกับเจ้าชายผู้กล้าหาญ
แต่แมรี่ไม่อยากแต่งงานเพราะคำทำนาย นางอยากหาความจริงด้วยตัวเอง คืนหนึ่ง แมรี่หนีออกจากวัง แต่งตัวเป็นหญิงชาวบ้าน ออกเดินทางเพื่อตามหาเจ้าชายบนหลังม้าขาว ระหว่างทางนางช่วยเหลือผู้คนมากมาย ให้ขนมปังแก่เด็กยากจน ช่วยชาวบ้านซ่อมสะพานพัง ปกป้องหญิงชราจากโจร ชาวบ้านพากันขอบคุณนาง แต่ไม่มีวี่แววของเจ้าชายบนหลังม้าขาวเลย วันหนึ่ง แมรี่พบชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังช่วยชาวบ้านดับไฟในโรงนา เขาขี่ม้าสีขาว
ท่านคือเจ้าชายบนหลังม้าขาวใช่หรือไม่
ชายหนุ่มหัวเราะ
ข้าไม่ใช่เจ้าชาย ข้าเป็นแค่คนธรรมดาที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น
แมรี่ชะงักไป และตระหนักว่าคำทำนายไม่ได้หมายถึงเจ้าชายที่แท้จริง เจ้าชายบนหลังม้าขาวไม่ใช่ตำแหน่งหรือฐานะ แต่คือจิตใจที่กล้าหาญและเมตตา แมรี่กลับไปยังอาณาจักรและปฏิเสธการแต่งงานเพื่ออำนาจ
ข้าจะเลือกคู่ครองด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพราะคำทำนาย
เธอไม่ได้แต่งงานกับเจ้าชายผู้มั่งคั่ง แต่เลือกชายหนุ่มธรรมดาผู้มีจิตใจดีงาม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าแท้จริงของคนไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรือฐานะ แต่อยู่ที่จิตใจและการกระทำ